สวัสดีค่ะ ช่องชีวิตคนสวนนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดมะม่วงที่เราบ่มไว้สามวันที่แล้วอะค่ะ ว่าสุกได้ที่หรือยังนะคะ เราจะไปจำหน่ายหน้าสวนนะคะ เดี๋ยวมาเปิดดูกันเลยนะคะเพื่อนๆ สามวันแล้วค่ะครบกำหนดแล้วค่ะ โอ้นี่ค่ะ มะม่วงมหาชนกเราค่ะ สุกหมดแล้วนะคะ ลูกสวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะที่เราบ่มไว้อะค่ะ ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำออกไปจำหน่ายหน้าสวนกันค่ะ ขายโลประมาณยี่สิบห้าบาทค่ะ ของเราเองค่ะ เดี๋ยวมีมากเราก็จะไปจำหน่ายจ่ายแจกให้กับญาติมิตรนะคะ เพื่อนบ้านด้วยค่ะ แต่ตอนนี้เราขอเอาไปขายหน้าสวนก่อนนะคะ หารายได้ให้กับเด็กๆอะค่ะ ติดตามชมกันเลยนะคะ เรานำมะม่วงมหาชนกมาขายหน้าร้านนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดวางเรียงหน้าร้านนะคะ นี่ค่ะ มาจัดเรียงค่ะหน้าร้านเนี่ยค่ะ ถนนเส้นนี้มีรถผ่านเยอะนะคะ จะได้รายได้ก็ตรงนี้แหละค่ะ เกษตรกรขายเองค่ะ นี่ค่ะ ค่อยๆวางเรียงนะคะ เส้นนี้รถผ่านตลอดนะคะ เดี๋ยวก็ได้ขายได้นะคะ โลยี่สิบห้าบาทราคาไม่แพงหรอกค่ะ เนี่ยค่ะ ค่อยเรียงนะคะ เรามีหน้าร้านของเราเองเราก็สามารถขายได้ตลอดเวลานะคะ เราไม่ต้องออกไปข้างนอกอะค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราจัดหน้าร้านนะคะ เรามีสินค้าการเกษตรเรามาขายหน้าสวนเรานะคะ ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางอะค่ะ มะม่วงมหาชนกของสวนเรานี่สามลูกได้ประมาณโลกโลฝ่าเลยนะคะ นี่ค่ะ เราปลูกหลากหลายหน่อยนะคะ เราก็จะมีของออกจำหน่ายหน้าสวนตลอดเลยนะคะ ก่อนเราจะขายเราต้องชิมก่อนค่ะ วันนี้มีข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ แต่ก่อนหน้านี้เราก็ชิมไปแล้วค่ะ รอบหนึ่งค่ะ ทำการเกษตรเราต้องทำให้มันหลากหลายหน่อยนะคะ เราไม่เน้นปริมาณค่ะ เราเน้นคุณภาพนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆรสชาติดีเลยค่ะ อย่างน้อยทำการเกษตรเราก็ไม่อดนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันนะคะ ข้าวเหนียวมะม่วงมหาชนกค่ะ อร่อยค่ะ ทำการเกษตรไม่อดตายหรอกนะคะ ถ้าเรามีความขยันและอดทนนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ทำด้านการเกษตรค่ะ สู้ๆไปด้วยกันนะคะ ถึงมันจะเป็นรายได้เล็กน้อย มันก็สามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้นะคะ ฝากติดตามชมด้วยนะคะ ชีวิตคนสวนค่ะ